สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับออฟซี่ชี้มวยเด็ดนะครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับรายการศึกเพชรยินดีครับประจำวันพฤหัสที่ 6 พฤศจิกายน 2568 นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True4U 24 18นาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดในรูปแบบมวยไทย 5 ยกเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ใช่มวย 3 ยกแล้วนะครับ ปรับมาต่อย 5 ยกเต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการเชียร์บรรยากาศก็ยังอยู่ในความสงบ จัดการแต่งตัว ที่จะมาเข้าชมในเวทีก็แต่งตัวให้สุภาพนะครับ ในโทนสีขาวดำเหมือนเดิม การเชียร์บรรยากาศก็การเล่นการพนันก็อาจจะไม่คึกคักเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งนำข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจของท่าน แพ้บ้างชนะบ้างก็อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งด่ากันนะครับถือว่าเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ให้ข้อมูลสมาชิก FC นะครับ ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ4คู่ว่ามีใครกันบ้างนะครับ คู่แรกประจำรายการเนี่ยเป็นยิ้มสยามทอเทพสุนกวนครับพบกับเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ครับคู่นี้107ปอนด์ คู่2ครับยอดเสกสรรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงพบกับก้องภูสิงห์อขำอินครับเวทพิกัด128ปอนด์ คู่รองครับเป็นสั่งฟ้านอนวัดยิมพบกับโคชินอนาคสินโตเกียวครับเวทพิกัด111ปอนด์ครับคู่เอกประจำรายการมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับน็อตใหม่วอลริชาพบกับชิคาระเพชรยินดีคาเดมี่ครับเวทพิกัด111กับ113น็อตใหม่ต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ครับด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดก็ด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการนะครับ ศึกเพชรยินดีวันพฤหัสที่ 6 พฤศจิกายน 2568 คู่แรกเป็นเจ้ายิ้มสยามทอเทพสุนกวนพบกับเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ครับ107ปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนครับยิ้มสยามครับยิ้มสยามสอบุญเยี่ยมยิ้มสยามทอเทพสุนกวนตัวเดียวเดียวกันครับมวยตัวนี้ก็18ปี164เซนติเมตรจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่สมุทรสาครค่ายกัปตันเคนมวยไทยนะครับ เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีต่อยมารวมๆประมาณสัก60กว่าไฟต์นะครับ3ไฟต์หลังสุดที่น้องเขาต่อยไว้นะครับก็มี แพ้คะแนนตวงพลอยเกียรติฉัตรชัยที่ราชดำเนินครับชนะคะแนนเจ้าด่วน88พอหลักบุญที่รังสิตชนะคะแนนเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์คู่ชกในวันนี้ครับที่ราชดำเนิน21สิงหาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ครับ18ปี163เซนติเมตรครับหรือว่าเจ้าป๊อกเด้งสอสุจิมาวิทย์แสนรัก หรือว่าป๊อกเด้งก๋วยบางคอแหลมเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ก๋วยบางคอแหลมแสนรักสอสุจิมาวิทย์ตัวเดียวเดียวกันครับหลายชื่อหลายแซ่มากก็เปลี่ยนมา ประมาณสัก 2-3 ชื่อแล้วแหละ เป็นมวยขวานะพื้นเพเป็นมวยเข่าครับซ้อมอยู่ที่ปอพิรพัฒน์นะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องจากสุรินทร์นะครับตัวนี้3ไฟหลังสุดที่น้องเขาต่อยไว้นะครับก็มี ชนะน็อกยกที่ 2 เพชรอนันต์ตอสุรัตน์ครับที่เวทีมวยรังสิต แล้วก็แพ้คู่ชกในวันนี้แหละครับยิ้มสยามทอเทพสุนกวนที่ราชดำเนินล่าสุดครับชนะฟาวยกที่ 2 ครับท้าชนเล็กเกียรติชาติชัยครับที่เวทีมวย ราชดำเนินเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาครับ ไฟที่ชนะฟาวเนี่ยถือว่าโอ้โหโดนแบบเต็มๆน่าสงสารมากจังหวะล้มลงไปคานนะครับคู่ชกก็น่าจะเตะซ้ำน่าจะเตะเสยขึ้นมานะลูกนั้นเนี่ยซ้ำแบบซ้ำชัดเจนมากๆกรรมการก็เลยแบบจับให้แพ้ฟาวไปเลยนะครับก็คู่ชกวันนั้นก็น้องเขาลงไปคานแล้วอ่ะยังจะเตะเขาอีกอ่ะเด่นชัยก็ชนะฟาวมา คู่นี้เจอกันมา ตามข้อมูลเนี่ย1ครั้งนะครับไฟล่าสุดเจอกันมาที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ขออภัยครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว3ครั้งนะครับก็ในเมืองกรุงใน1ครั้งแต่ว่าชกกันที่ภูธรใน2ครั้งนะครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละครั้งแล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นเจ้ายิ้มสยามเนี่ยชนะมา1ครั้งนะครับไฟนี้เป็นภาคที่4นะครับคู่นี้เจอกันมาที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดต่อยกันประมาณสัก106ปอนด์ครับวันนี้เนี่ยต่อย107ปอนด์ก็ถือว่าขยับขึ้นมาอีก1ปอนด์นะครับ ขึ้นมาวันนั้นเนี่ยบรรยากาศราคาอยู่ที่ทางด้านเจ้า เด่นชัยนะครับเด่นชัยเนี่ยเป็นมวยเข่านะมวยเข่าส่วนยิ้มสยามเนี่ยเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือจังหวะตีนอกจัดจ้านแต่ว่าของเดิมๆเป็นมวยที่ปลายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่บางครั้งบางทีเนี่ยทำเขาได้เป็นพระเอกเวลาโดนบ้างเนี่ยถือว่าเป็นมวยที่ปลายๆเนี่ยมียุบมีแผ่วตลอด เจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยถือว่าต่อยกันแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับ ไปดูน้ำหนักสอบกันก่อนครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ว่าเจอกันมาเป็นยังไงกันบ้าง ฝ่ายแดงมา 106.5 น้ำเงินมา 107.1 ครับลดไป 0.1 เจอกันมาก็เบียดคู่ขี้สูสีแล้วครับนอกกับในต้นกับปลายต้นยกแรกไม่มีอะไรยก2เนี่ยยิ้มสยามได้ลูกเตะก้านคอครับแต่ว่าเด่นมีชัยเนี่ยไม่ลงนะแต่ว่าออกอาการเมาขาสั่นครับออกอาการเยอะราคาเลยไหลข้ามมาอยู่ที่เจ้ายิ้มสยามเป็นต่อประมาณสัก 2-1 3-1 ครับหน้าเสือบรรยากาศราคาเนี่ยโอ้โหยิ้มสยามดีมากๆยก3ยก4เนี่ยต่อยแบบคือต่อยรอแพ้รับอย่างเดียวเขาว่าได้เป็นทางด้านเจ้าเด่นมีชัยเดินอัดเดินปั้มเดินตีจนราคากลับมาเบียดคู่ขี้สูสีช่วงประมาณสักหมด4ยกเนี่ย ยิ้มสยามเป็นต่อไม่น่าจะแพงมักราคากำลังเบียดเบียดชิงดำหาตัวชนะ เด่นชัยเนี่ยน่าจะไล่ไล่แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเสียลูกล้มหรือว่าเสียเหลี่ยมช่วงยก5เนี่ยก็แพ้เลยวันนั้นถามว่าอาวุธเสียเปรียบไหมก็มันมีลูกเตะก้านคอค้ำคอกันอยู่ถ้าไม่มีลูกเตะก้านคอค้ำวันนั้นก็เด่นชัยก็ดูดีกว่านะครับเพราะว่าลูกขยันการยืนระยะไปปลายเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วว่ายิ้มสยามวันนั้นเนี่ยมียุบมีแผ่วแต่ว่าต้นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ เหมือนเดิมครับผมก็ยังชอบที่เจ้าเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ครับวันนี้จากแก้มือเอาชนะเจ้ายิ้มสยามทอเทพสุนกวนตีเสมอ 2-2 ได้ ผมมองว่ารอบที่แล้วพลาดลูกเตะก้านคอแหละออกอาการขาสั่นน้องวันนั้นก็ยก 3 ก็แทบยังจะไม่ฟื้นแต่พอมาไล่ยำไล่อัดจับปั้มตีล็อกตีวงในก็ถือว่าใช้ได้ ความขยันลูกเดินเนี่ยผมมองว่าดูดีกว่า แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกยิ้มสยามต้นจัดแต่ว่าเป็นมวยที่ปลายไม่ดีนะครับชอบที่เด่นมีชัยครับวันนี้จากแก้มือล้างตาได้ เลราคาตลาดหลักทรัพย์ยังไม่เปิดนะครับส่วนคู่ที่2ครับยอดเสกสรรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงพบกับเจ้า ก้องภูสิงห์อขำบินครับเวทพิกัด128 ปอนด์ ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนครับยอดเสกสรรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับหรือว่าเสกสรรเล็กมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเสกสรรเล็กศิษย์ด็อกเตอร์ชาญชัยตัวเดียวเดียวกันครับ มวยวัย 21 ปีครับจากราชบุรีซ้อมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนั่นนะครับที่มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับก็สูง 170 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยเข่าบู๊ดุดันประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวเข่าในล้วนๆครับคว้าคอล็อกคอปั้มตีได้ลูกแข็งแรงนะครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ก็มี แพ้พีรพัฒน์ CK มวยไทยที่ราชดำเนินแพ้นอกยก4เพชรเทวดาสอบุญยลักษณ์ที่เวทีมวยรังสิตล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าโยธลิศเทพภาคินครับที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่30 กันยายนที่ผ่านมา คู่ชกก้องภูสิงห์อขำอินครับก้องภูสิงห์ตัวนี้ก็20 ปีครับ168จากศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่สิงห์บุรีที่อขำอินครับ เป็นมวยประเภทมวยขวานะเข่าเหมือนกันแต่ว่าครบเครื่องกว่านะครับอาวุธดูหลากหลายนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับก้องภูสิงห์3ไฟหลังสุดที่น้องก็ต่อยไว้ครับก็มี ชนะน็อกยกที่2ครับวาเลนไทน์ไฟเตอร์มวยไทยครับที่เวทีมวย รังสิตนะครับและก็มา แพ้นอกยกที่3ครับเจ้าพลอยวิเศษต้นขนส่งที่รังสิตล่าสุดครับแพ้คะแนนเจ้าเพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีที่เวทีมวยรังสิตครับเมื่อวันที่16 กันยายนที่ผ่านมาต่อยไว้127 ปอนด์นะครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับไปดูน้ำหนักสอบช่วงเช้าฝ่ายแดงมา 129.7 ลดไปปอนด์ 7ฝ่ายน้ำเงิน 129.4 ลดไปปอนด์ 4 เมื่อเช้าลดน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะด้วยกันทั้งคู่นะครับ คู่นี้ถ้าพูดถึงความหลากหลายอาวุธโดยรวมเนี่ย ความหลากหลายเชิงชกฝีมือเนี่ยก้องภูสิงห์ดูเหลื่อมๆนะครับแต่ว่าคู่นี้ก็พูดถึงของเดิมๆก็เป็นมวยเข่าชนเข่าแหละแต่ว่าลูกแข็งแรงลูกทะลุดุดันลูกบู๊ลูกสู้เนี่ยยอดเสกสรรถือว่าดีกว่าแต่ว่าความเป็นมวยจะน้อยไปหน่อยประเภทเชิงไม่สนครับเดินคว้าคอล็อกลัดมัดตีปั้มตีอย่างเดียวถ้าเจอมวยที่ประเภทเชิงสูงๆเนี่ยออกทะเลง่ายเลยนะวันนี้มาเจอเจ้าก้องภูสิงห์อขำยินครับอยู่ที่ว่าก้องภูสิงห์วันนี้ต้นๆจะออกนำไปได้หรือเปล่าความเป็นมวยเนี่ยจะใช้ได้ไหมหรือว่าปลายๆเนี่ยเวลาจับเวลาปั้มเวลาตีเนี่ยไล่แขนสู้ได้หรือเปล่าวันนี้ถ้าไล่แขนสู้ไม่ได้ไปปลายเนี่ยลำบากนะ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่มุมน้ำเงินนะผมชอบก้องภูสิงห์ครับ ก็ถือว่าอาวุธดูหลากหลายครบเครื่องกว่านะครับจังหวะนอกเนี่ยแข้งดีส่วนวงในก็ถือว่าสู้ได้ครับส่วนเจ้า ฝ่ายแดงเนี่ยยอดเสกสรรเนี่ยเขาล้วนๆเลยประเภทเดินเปิดชายโครงรับแข้งเดินเข้าไปคว้าคอล็อกตีปั้มตีครับอาศัยลูกบู๊ลูกสู้นะครับแต่ว่าความเป็นมวยนี่น้อยไปหน่อย ก้องภูสิงห์เนี่ยตัวนี้เนี่ยมีทั้งนอกมีทั้งในต่อยดีครับช่วงนี้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเจอกับเพชรดาราวันนั้นโอ้โหใหญ่มากเพชรดาราแพ้ใหญ่ครับวันนี้ปาดหัวตัวเท่าครับไม่เสียเปรียบรูปร่างช่วงชกนอกดักเตะเน้นๆมีศอกคอยบวกด้วยวันนี้ผมมองว่าครบเครื่องกว่านะครับตลาดหลักทรัพย์ยังไม่เปิดนะครับชอบที่เจ้าหนึ่งภูสิงห์ขอไปครับก้องภูสิงห์อขำอินครับชนะยอดเสกสรรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ คู่รองคู่เอกครับ สั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมพบกับโคชินอนาคสินโตเกียวครับเวทพิกัด111ปอนด์เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ สั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมครับตัวนี้ก็เก๋าเลยรุ่นพี่ครับกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยเนี่ยดีกว่าค่อนข้างเยอะครับคนน่าจะคนละเรื่องกันเลยแหละกระดูกมวยสั่งฟ้าตัวนี้น่าจะมี100เกือบ200ละ24 ปีครับ165เซนติเมตรจากโคราชซ้อมอยู่ที่ คูบอลนะครับ เป็นมวยขวานะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยไล่แขนมีลูกฟันศอกอันตรายครับหลากหลายครบเครื่องเก๋าเกมฉลาด IQ ดีแต่ว่า ความเชื่อถือเรื่องเขาเรียกว่าแรงปลายเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าไฟไหนมาดีเนี่ยโอ้โหถือว่าสู้จริงร้ายมากนะเจ้าสั่งฟ้า แพ้ปากีสถานเอราวัณที่ราชดำเนินครับชนะคะแนนเจ้าสิงห์เพชรอปิยะฟาร์มที่ ศึกเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินและประชาธิปไตยครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาชนะคะแนนเจ้าซูเปอร์ไบค์ปอพิคเนตครับที่เวทีมวยราชดำเนิน2 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับโคชินอนักศิลโตเกียวโคชิววันชัยตัวเดียวอันเดียวกันครับโคชิลูกของตันครับมวยจากประเทศญี่ปุ่นครับวัย18 ปีนะครับ168เซนติเมตรเป็นประเภทมวยบู๊ครับเตะต่อยรุนแรงบู๊ดุดันวงในก็มีลูกขวางออกทรงสไตล์ประเภทเข่าครบเครื่องนะเจ้าโคชิเดินขวางเดินปั้มเดินต่อยประเภทต่อยนำปั้มตามอ่ะต่อยมาประมาณสัก20 กว่าไฟนะครับ ก็ขึ้นมาวันนี้ดูได้ใหญ่ได้ช่วงชกดูโอ้โหใหญ่มากนะ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ครับมีชนะยกที่1ซุปเปอร์บอลสิทธิ์หนุ่มน้อยที่เวทีมวยรังสิตครับชนะยกที่2ลั่นนครเอิงอุบลที่ราชดำเนินล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าเพชรพอใจบัสทุ่งเขาหลวงที่ราชดำเนินครับ18 กันยายนที่ผ่านมาครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับไฟล่าสุดเนี่ยโดนเขาเรียกว่าโดนลูกฝีมือลูก จุกจิกของเจ้าเพชรพอใจไปเนี่ยวันนั้นเนี่ยโอ้โหไล่ไม่จนครับจังหวะวงในเนี่ยมีลูกตั้งแล้วคาด้วยนะเจ้าเพชรพอใจวันนี้มาเจอสั่งฟ้าสั่งฟ้าเนี่ยประเภทต้นจัดนะต้นจัดมากผมกลัวแค่แรงปลายอย่างเดียวอะเรื่องกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ยสั่งฟ้าดีกว่าแน่แต่เราเห็นหลายไฟแล้วสั่งฟ้าบางครั้งบางทีก็เอาแน่เอานอนยากต้นๆเนี่ยความเป็นมวยดีแต่ว่าบางครั้งบางทีโดนบทโดนบี้หนักๆเนี่ยไปปลายนี่มียุบมีแผ่วตลอดนะ คู่นี้น้ำหนักสอบเมื่อเช้าครับฝ่ายแดงมา 112.8 ลดไปปอนด์8นะครับส่วนเจ้าโคชิมา 111 เท่าพิกัดเลยโอ้โหถือว่าเนื้อตัวดีมากครับโคชิใหญ่อ่ะคือกระดูกการผ่านมวยอาจจะเป็นรองจริงอ่ะแต่พอเห็นรูปร่างช่วงชกแล้วโอ้โหใหญ่แล้วก็เนื้อตัวดีด้วยได้หนาด้วย มีลูกหนักลูกแรงครับความเป็นมวยอาจจะเป็นรองวันนี้ผมมองว่าเดินอัดเดินบทเดินบี้เข้าไปอาศัยลูกขยันครับเดินปั้มเดินตีต้องโดนบ้างสักทีอ่ะผมมองว่าถ้าโดนแล้วสั่งฟ้านี่ไม่น่าจะอยู่ได้นะวันนี้ผมมองว่าไม่น่าจะต้านโคชิอยู่ผมชอบโคชินะครับวันนี้อาจจะความเป็นมวยอาจจะเป็นรองจริงแต่ว่าได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายครับจะชนะรุ่นพี่อย่างสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมได้นะครับตลาดหลักทรัพย์เรทราคายังไม่เปิดนะครับ คู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการครับคู่นี้มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับรู้ตัวเมื่อวานนะครับน็อตไมวออุรชาพบกับเจ้าชิคาระเพชรยินดีคาเดมี่ครับเวทพิกัด111ต่อ113ปอนด์ครับฝ่ายแดงต่อให้2ปอนด์ ฝ่ายแดงครับน็อตใหม่วอรุชาครับ17ปี165เซนติเมตรจากสระแก้วซ้อมอยู่ที่วอรุชาตัวนี้ก็เป็นมวยประเภทมวยขวาฝีมือครับมีลูกๆนอกได้ในดีเชิงชกความเป็นมวยฉลาดมีทั้งนอกมีทั้งในครับเก๋ากระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นในดูดีกว่านะครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับมีแพ้เพชรพอใจบาทุ่งเขาหลวงที่รังสิตชนะมนพระรามสิทธิ์ขอไปครับแพ้มนพระรามสิทธิ์เพชรจรุกันที่ช่อง7สีแล้วก็แก้มือล้างตาเอาชนะคะแนนมนพระรามสิทธิ์เพชรจรุกันได้ที่ช่อง7สี22มิถุนายนที่ผ่านมาคู่ชกเป็นนนชิคระเพชรยินดีคาเดมี่ครับชิคระสวนอาหารปีกไม้15ปีนะครับ169จากประเทศญี่ปุ่นซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีคาเดมี่ซ้ายฝีมือจัดเลยมีนอกมีในสมัยก่อนในนอกล้วนๆครับช่วงนี้พัฒนาขึ้นดีมากอย่างที่ผมวิจารณ์ไปตลอดอะเจ้าชิคาระตัวนี้ สมัยก่อนต้นจัดมากแต่ว่า 4-5 ในวงในไม่เท่าไหร่ช่วงหลังเนี่ยถึงแม้วงในจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าก็ยังมีลูกขวางสู้ มีลูกขวางลูกยัดคาเขาเรียกว่ามีลูกเก๋าในตัวคือน่าติดตามพัฒนาขึ้นเยอะมากนะครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ครับมีชนะคะแนนเสือสองเลลาวัยมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินชนะทัพไทยสอเปรมบุตรที่ราชดำเนินได้แชมป์พายทีวี102ปอนด์ไปนะครับแล้วก็ล่าสุดมาชนะคะแนนเจ้ามนพระการสิทธิเพชรดูกันที่ราชดำเนินวันที่9ตุลาคมที่ผ่านมา ชิคาระเนี่ยเขาสละแชมป์102ปอนด์นะครับปล่อยขึ้นมาต่อย104 105นะครับเพราะว่าน้องเขาโตขึ้นเยอะก็ไม่คุมไม่เขาเรียกว่าไม่คุมไม่ถือแชมป์นะสละเลยเพราะว่าปล่อยขึ้นมาหาชิงแชมป์พวกเวทใหญ่ดีกว่านะครับพัฒนาขึ้นเยอะมากนะครับแต่ว่าความเก๋ากระดูกมวยยังเป็นรองเจ้าน็อตใหม่เยอะซ้ายกับขวาคู่นี้ น็อตใหม่เนี่ยถ้าเจอมวยที่เดินเข้าหาเขาจะชอบแต่ว่าชิคาระเขาไม่ใช่มวยทรงนั้นนะสิเขาเป็นมวยประเภทฝีมือเหมือนกันรูปร่างช่วงชกวันนี้ชิคาระดูได้ลอยกว่านะน่าติดตามครับ2ปอนด์จะมีผลหรือเปล่า น็อตใหม่เนี่ยผมมองว่าเวทนี้ ถามว่าปล่อยขึ้นมาทั้งคู่ไหมก็ปล่อยขึ้นมาทั้งคู่แหละตามข้อมูลเห็นว่ามีรายการอาทิตย์หน้าทั้งคู่นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันแน่นอนรู้ตัวเมื่อวานทั้งคู่ น็อตใหม่เนี่ยเขาจะต่อยอยู่ในชุดของ102 103เป็นประจำนะเบียด102 103เป็นประจำส่วนเจ้าชิคาระก็ต่อยอยู่102 103นี่แหละแต่ก็ยังว่าครับชิคาระเขาปล่อยเวท เขาเริ่มปล่อยเวทแล้วเวทน้ำหนักเนี่ยจะโตกว่านะครับต้องดูว่าวันนี้โดนต่อโดนทีต่อทีจะเป็นยังไงน้ำหนัก2ปอนด์จะมีผลไหมฝ่ายแดงมา 110.9 ฝ่ายน้ำเงินมา 113.4 คู่นี้ผมชอบไม่มากนะผมชอบความสดชอบสภาพร่างกายชอบตีนซ้ายของเจ้าชิคาระความเก๋าอาจจะเป็นรองเจ้าน็อตใหม่จริงแต่ผมมองว่าโอ้โหชิคาระตัวนี้น่าติดตามอ่ะมีทั้งนอกมีทั้งในได้ใหญ่ด้วยวันนี้วงนอกเนี่ยถ้าดูเหลื่อมๆนิดๆน่ะถ้าจะมาเล่นวงในเนี่ยถ้าชิคาระขวางได้เนี่ยผมมองว่าเหนื่อยครับน็อตใหม่จะชนะน็อตใหม่วรชาชอบชิคาระเพชรยินดีคาเดมี่ครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมารักมวยชอบ4คู่ในรายการและก็3ดาวแล้วก็5ดาวครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านครับ3ดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวผมชอบไปที่คู่ที่3รองคู่เอกชอบไปที่มวยประเทศญี่ปุ่นวันนี้นอกใจมวยไทยนิดนึงนะผมชอบไปที่เจ้าโคชินอนาคสินโตเกียว ความเก๋าอาจจะเป็นรองจริงครับผมเห็นเนื้อตัวแล้วโอ้โหวันนี้ผม เนื้อตัวโคชิมันดีมากอะวันนี้ใหญ่แล้วก็กล้ามตรงกล้ามท้องกล้ามเนื้อนี่เป็นมัดเลย โดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้ผมมองว่าโคชิดีกว่านะจังหวะตีนนอกเนี่ยมีหมัดต่อยแม่นต่อยคมส่วนวงในตัวนี้ก็แข็งแรงครับประเภทต่อยนำปั้มตีครับกระดูกมวยอาจจะเป็นรองกันกระดูกมวยชื่อมวยเบอร์มวยอาจจะห่างกันเยอะแต่ผมมองว่าลูกหนักลูกแรงด้วยสภาพร่างกายเนี่ยขยันเดินยกแรกยัน5ยกเนี่ยผมมองว่าน่าจะบดเจ้าสั่งฟ้าอยู่สั่งฟ้าของเดิมๆเป็นมวยที่บางครั้งบางทีเนี่ย ต่อยได้3ยกก็มี 4-5 ในหมดแรงยุบย่นนะครับผมมองว่าไม่น่าจะต้านอยู่วันนี้ผมชอบเป็นมวยชอบ3ดาวเลย5ดาววันนี้คู่แรกเลยเปิดหัวทำทุนเลยผมตามมา2ไฟแล้วโอ้โหเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ ไฟล่าสุดก็ต่อยดีมวยพลาดโดนก้านคอช่วงประมาณสักยก2ออกอาการขาสั่นโอ้โหถือว่าออกอาการเยอะอ่ะต้นๆอ่ะวันนั้นโดนก้านคอพอยิ้มสยามได้ก้านคอดอกเดียวเท่านั้นแหละก็ต่อยคุมเกมเลยต่อยมวยรอแพ้ส่วนเจ้าเด่นชัยก็เดินอัดเดินปั้มเดินตีอาศัยลูกขยันเดินไป 4-5 เนี่ยราคากำลังเบียดชิงดำหาตัวชนะเดินเยอะไปหน่อยไปเสียเหลี่ยมช่วงยก5ครับวันนั้นแพ้เลยคู่นี้ผมชอบที่เจ้าเด่นชัยวันนี้ผมชอบมากนะจะชนะทางด้านเจ้ายิ้มสยามทอเทพสุนกวนล้างตาได้4คู่ในรายการครับคู่แรกชอบเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์คู่ที่2ครับชอบไปที่เจ้า ก้องภูสิงห์อขำอินคู่3ชอบไปที่เจ้าโคชินอนักสินโตเกียวคู่ที่4คู่เอกชอบไปที่ชิคาระเพชรยินดีคาเดมี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบคุณครับ